กว่าที่เราจะได้เล่นเกมสักเกมจบ ทางผู้พัฒนาก็ต้องวางแผนให้เราจะต้องอยู่กับเกมของเขา อย่างต่ำก็เป็นชั่วโมงแน่นอน บางเกม สองถึงสาม ชั่วโมง หรือบางเกมก็นานเป็นสิบเป็นร้อยชั่วโมงก็มี แต่มันก็มีบางวิดีโอเกมนะครับ ที่มันได้มีผู้เล่นบางคน พบเจอกับบั๊กบางอย่าง ที่มันสามารถทำให้เกมที่ต้องเล่นหลายชั่วโมง ให้จบในเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้พวกเรา G-Content ก็จะมานำเสนอเนื้อหาอย่าง บั๊กในวิดีโอเกม ให้เล่นเกมจบในเวลาไม่กี่นาที และก่อนที่เราจะไปชมกัน ทางผมบาส G-Content ก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง ไปชมกันเลย Crash Bandicoot ทู Cortex Strike Back Crash Bandicoot ทู Cortex Strike Back เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์ ภาคต่อจากแฟรนไชส์ Crash Bandicoot พัฒนาโดยทาง Naughty Dog ที่วางจำหน่ายออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวการผจญภัยของเจ้าหนูพุกนามว่า Crash ที่ต้องผจญภัยในหมู่เกาะสมมุติใกล้กับประเทศออสเตรเลีย เหตุเพราะตัวเขานะครับถูกตัวร้ายอย่างด็อกเตอร์ Neo Cortex จับตัวไป ปกติแล้วการเล่นเกม Crash Bandicoot เราจะต้องใช้เวลาในการเล่นไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งตัวเกมภาคนี้มีด่านมากกว่า ยี่สิบห้า ด่าน ที่เราจะต้องรวบรวมคริสตัล เพียงแต่ว่าตัวเกมภาคนี้เนี่ยครับมันมีบั๊กบางอย่าง ที่คุณสามารถเล่นเกมเพียงแค่ด่านเดียว ก็สามารถจบเกมในเวลาไม่กี่สิบนาที โดยระหว่างที่เราเล่นอยู่ในด่านที่ชื่อว่า Snow Go คุณนะครับสามารถเข้าไปถึงห้องของมอนสเตอร์ที่ชื่อว่า Ripper Roo โดยมอนสเตอร์ตัวนี้จะทำการกระโดดบนแท่นหินไปมาบนพื้นหินเพื่อโจมตีเรา โดยเราก็เพียงแค่ทำการหลบการโจมตี ให้มอนสเตอร์ตัวนี้กระโดดไปเรื่อยๆ มากกว่า สองร้อย ครั้ง และสุดท้ายนะครับก็ให้คุณทำการกระโดดเหยียบหัวมัน เพียงแค่นี้ตัวเกมก็จะติดบั๊กทำให้คุณนะครับได้รับคริสตัลจำนวน ยี่สิบห้า ชิ้นทันที ไม่ต้องเล่นต่ออีก ยี่สิบสี่ ด่านที่เหลือ ทำให้คุณสามารถเข้าไปยังห้องบอสใหญ่ได้เลย และก็สามารถจบเกมนี้ได้ในเวลาประมาณ สิบสองถึงสิบสาม นาทีครับ The Legend of Zelda: A Link to the Past The Legend of Zelda: A Link to the Past เป็นเกมจากซีรีส์ Zelda ที่วางจำหน่ายออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยเหตุการณ์ในเกมภาคนี้จะเกิดขึ้นก่อนเหตุการณ์จากเกมภาคแรกหลายปี ผู้เล่นจะได้รับบทบาทเป็นลิงก์ที่ต้องผจญภัยไปในดินแดนไฮรู เอาชนะราชาปีศาจกานอน โดยจุดเด่นในเกมภาคนี้ ตัวเกมนะครับจะกลับมาเป็นมุมมองแบบด้านบน คล้ายกับเกมเซลดาภาคแรก โดยปกติแล้วในการเล่นเกมนี้ให้จบนะครับ ตัวเกมจะต้องใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับเกมแนว Action Adventure เพียงแต่ว่าตัวเกมนี้มันกลับมีบั๊กบางอย่าง ที่ทำให้เกมนี้จบในเวลาเพียงแค่ ห้า นาทีเท่านั้น ขั้นแรกให้เราเนี่ยครับไปยังจุดสูงสุดของปราสาท ให้คุณปีนขึ้นไปบนขอบบนจุดสูงสุด และกระโดดลงมา มันจะทำให้ตัวละครของคุณนะครับติดบั๊กเดินอยู่ใต้แมป สามารถเดินผ่านศัตรูเดินผ่านห้องทุกห้องได้อย่างอิสระเลย และเราก็สามารถเดินไปที่จุดจบเกมได้ทันที The Elder Scrolls โฟร์ Oblivion The Elder Scrolls โฟร์ Oblivion เป็นเกมลำดับที่ สี่ จากซีรีส์ The Elder Scrolls เป็นเกมภาคก่อนหน้าของเกม Skyrim พัฒนาโดยทาง Bethesda ในปี สองพันหก โดยตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของดินแดนที่ชื่อว่า Cyrodiil เราจะได้รับบทเป็นตัวละครที่เราสร้างที่ต้องขัดขวางลัทธิคลั่งที่รู้จักกันในชื่อ Mystic Dawn ที่ตัวร้ายเหล่านี้วางแผนที่จะเปิดประตู portal สู่ดินแดนปีศาจ โดยการเล่นเกม The Elder Scrolls โฟร์ Oblivion ที่เป็นเกม อาร์ พี จี แน่นอนว่าตัวเกมต้องใช้เวลาอย่างมากในการเล่น ซึ่งอย่างเร็วเลยก็ใช้เวลาเป็น สิบ สิบ ยี่สิบ ชั่วโมง เป็นเรื่องปกติมากๆเลย ส่วนถ้าหากว่าใครอยากเก็บรายละเอียดมากขึ้น คุณก็ต้องใช้เวลาเล่นมากกว่านี้อีกหลายเท่า เพียงแต่ว่าตัวเกมนี้มีบั๊กบางอย่างที่ทำให้ตัวเกมเล่นจบในเวลาเพียงแค่ สาม นาทีเท่านั้น โดยบั๊กตัวนี้นะครับพบเจอโดยชาว speedrun เพียงแค่คุณนะครับทำการเซฟเกมอย่างรวดเร็ว ในขณะที่กำลังยืนอยู่ในสถานที่บางแห่ง และทำการโหลดไฟล์บันทึกใหม่อย่างรวดเร็ว ทำให้ตัวเกมนะครับเกิดบั๊กและเข้าไปถึงพื้นที่ที่ไม่ควรจะเข้าไปได้ เอาจริงๆกระบวนการนี้ผมเองก็ยังไม่ทราบแน่ชัดว่าเขาทำยังไง แต่มีช่อง YouTube คนหนึ่งนามว่าคุณวาส ซึ่งเขาทำสถิติจบเกมนี้ในเวลาเพียงแค่ สองจุดห้าหก นาทีเท่านั้น Two World Two World เป็นเกมแนว อาร์ พี จี จากทาง Reality Pump ที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันเจ็ด ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวความขัดแย้งระหว่างกลุ่มออคและพวกโลกปกติ ที่เราจะได้เล่นเป็นตัวละครที่เราสร้างเอง โดยมีเนื้อเรื่องว่าน้องสาวของเรานะครับถูกจับตัวไป และคุณนะครับก็จะต้องออกผจญภัย รับงานต่างๆ รวมถึงต้องตามหาน้องสาวไปด้วย แน่นอนครับอย่างที่กล่าวไปในหัวข้อที่แล้ว เกมแนว อาร์ พี จี คุณต้องใช้เวลาเล่นเกมนี้มากกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่านั้น เพียงแต่ว่าตัวเกมนี้มีบั๊กสุดเจ๋ง ที่ทำให้ตัวเกมจบในเวลาเพียงแค่ประมาณ สาม นาทีเท่านั้น สืบเนื่องมาจากที่ช่วงต้นเกม ภายในเกมนี้นะครับ มันจะให้เราสามารถไปพบเจอกับบอสใหญ่ พ่อมดชั่วร้ายได้ตั้งแต่ต้นเกม แน่นอนว่าความสามารถของเราในตอนนั้น เราก็คงจะไม่สามารถต่อสู้กับบอสใหญ่ตัวนี้ได้แน่นอน แต่ถ้าหากว่าเรานะครับทำการลากบอสตัวนี้ให้มันไปโจมตีโดนชาวบ้านในละแวกนั้น ตัวเกมมันจะเกิดบั๊ก เหล่าคนในหมู่บ้านนะครับจะรวมตัวกัน และทำการไล่ตีเจ้าบอสตัวนี้จนตาย และตัวเกมเนี่ยก็จะจบทันที คือผมเดาเอาว่าช่วงต้นเกมทางผู้พัฒนาเขาก็คงที่จะยังไม่ได้เซตความเก่งของเจ้าตัวบอสมากนักมั้ง ทำให้มันเกิดบั๊กตัวนี้เข้ามา คือสรุปคนในหมู่บ้านก็เก่งนี่หว่า Outlast Outlast เป็นเกมสยองขวัญจากทางผู้พัฒนา Red Barrel วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสิบสาม ที่ตัวเกมจะให้คุณได้รับบทเป็นนักข่าวสายสืบสวน Miles Upshur ที่ตัวเขาได้แอบเข้าไปสำรวจสถานสงเคราะห์สุดสยองนามว่า Mount Massive ที่ในนั้นมีการทดลองสุดโรคจิตอยู่ ตัวไมล์จะต้องพบเจอกับเรื่องราวสุดน่าสะพรึงกลัวภายในนั้น เราจะต้องพยายามเอาชีวิตรอด ซ่อนตัวและหลบหนี ซึ่ง Outlast เป็นเกมที่สร้างความสยองขวัญให้กับคนทั้งโลก ใครที่ใจไม่ถึงอย่าลองเล่นเกมนี้เด็ดขาด แต่แน่นอนว่าสำหรับคนที่เล่นเกมนี้จนชำนาญแล้ว คุณนะครับก็น่าจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ในการเล่นเกมนี้จบ แต่ตัวเกมมันก็มีบั๊กบางอย่าง ที่ทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมนี้จบในเวลาไม่กี่นาที โดยช่วงต้นเกมที่คุณกำลังจะเดินเข้าไปยังอาคารสุดหลอนแห่งนี้ ตัวเกมจะมีกำแพงอยู่จุดหนึ่งที่คุณสามารถกระโดดผ่านไปได้ แต่พอกระโดดผ่านไปแล้ว ตัวคุณนะครับจะทำการติดบั๊กล่วงออกจากแมปทันที แต่พอหลังจากนั้นตัวคุณจะถูกวาร์ปมายังในช่วงฉากจบของเกมเลย แล้วคุณก็ต้องเล่นเกมต่อไปอีกประมาณ สิบ นาที ตัวคุณก็จะพบฉากจบครับ Super Mario หกสิบสี่ Super Mario หกสิบสี่ เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์ตัวแรกจากแฟรนไชส์ Mario ที่ถูกปรับให้กลายเป็นรูปแบบ ทรี ดี วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก โดยตัวเกมได้สร้างความประทับใจให้กับผู้คนมากมาย ตัวเกมได้รับคำชมจากสื่อหลายสำนัก สิบ เต็ม สิบ กันหมด เป็นหนึ่งในเกมที่ยอดเยี่ยมตลอดกาล ต้องขอเกริ่นก่อนว่าตัวเกมนี้เนี่ยครับมันมีบั๊กอยู่ตัวหนึ่งที่โด่งดังมากๆ และหลายๆคนที่เคยเล่นเกมนี้เนี่ยก็อาจจะรู้ เพราะผู้คนชอบเอามาลองใช้เล่นๆขำๆกัน โดยเทคนิคบั๊กตัวนี้เนี่ยครับเรียกว่า backward long jump หรือบั๊กกระโดดถอยหลังเร็วๆ โดยที่เรานะครับจะต้องทำการกระโดดสูงไปข้างหน้า พร้อมกับกดถอยหลังค้างไว้ พอตัวละครถึงพื้น คุณก็กดกระโดดย้ำๆๆๆมันจะทำให้มาริโอติดบั๊กกระโดดถอยหลังอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็มีบางคนนะครับใช้เทคนิคนี้ในการทำบั๊กทะลุด่านบางด่าน ให้คุณนะครับไปด่านที่ไกลๆ โดยที่ไม่ต้องเล่นด้วยซ้ำ โดยปกติแล้วคุณจะต้องใช้เวลาในการเล่นเกมนี้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงในการเล่นจบ แต่ว่าคุณนะครับสามารถใช้เทคนิคนี้ทะลุด่านบางด่าน และสามารถเล่นเกมจบในเวลาเพียงแค่ หก นาทีเท่านั้น Spyro Enter the Dragonfire Spyro Enter the Dragonfire เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มภาคต่อของซีรีส์ Spyro ที่วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสอง โดยตัวเกมจะติดตามเรื่องราวของเจ้ามังกรม่วง Spyro ที่เขาต้องตามหาแมลงปอวิเศษเพื่อนของเขาให้ครบ เก้าสิบ ตัว โดยตัวเกมนี้เป็นเกมแรกนะครับที่ตัวเกมไม่ได้ถูกพัฒนาโดยทาง Insomniac Game หรือคนสร้าง Spyro ภาคแรกๆ ซึ่งตัวเกมก็ได้รับเสียงวิจารณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตัวเกมได้รับคำวิจารณ์ว่าขาดความคิดริเริ่ม มีปัญหาทางด้านเทคนิค โดยสาเหตุก็มาจากความคิดที่ไม่ตรงกันกับทางผู้จัดจำหน่าย รวมถึงข้อจำกัดด้านเวลา ที่ต้องสร้างเกมให้เสร็จเพื่อให้เกมออกทันในช่วงสิ้นปี และด้วยปัญหาต่างๆนี้ มันก็ทำให้เกมพบบั๊กสุดยิ่งใหญ่ ปกติแล้วภายในเกม เราจะต้องทำการหาแมลงปอให้ครบ เก้าสิบ ตัว ก่อนที่แท่น portal จะเปิดออก และคุณก็จะได้ไปพบกับบอสตัวสุดท้าย แต่ทว่ามันดันมีคนไปพบบั๊กบางอย่าง ที่ถ้าหากว่าคุณนะครับทำการกระโดดทุบขอบ portal ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง มันจะทำให้ตัวละครของคุณนะครับติดบั๊กและว้าไปเจอกับบอสทันที ซึ่งคุณสามารถเล่นเกมนี้จบได้ในเวลาประมาณ สามถึงสี่ นาทีเท่านั้น Sonic the Hedgehog Sonic the Hedgehog เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์ side-scroller วางจำหน่ายออกมาในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง โดยสมัยนั้น Sonic ถือว่าเป็นอะไรที่ใหม่มากๆในเรื่องของการเล่น gameplay เพราะว่ามันคือเกมแนวแพลตฟอร์มเมอร์เกมแรกที่มีการเล่นแบบ high speed gameplay ของเกม Sonic มีความรวดเร็วมากกว่าเกมอื่นๆ ในช่วงยุคนั้นนะครับ แต่ไม่วายตัวเกมนี้ก็ยังมีบั๊ก เป็นบั๊กเคลื่อนที่ที่ทำให้คุณนะครับสามารถเล่นด่านหนึ่งจบได้ไวมากๆ เป็นบั๊กที่ชาว speedrun เขารู้จักกันดีครับ กับบั๊กที่ชื่อว่าการ slipping โดยภายในฉากของเกม Sonic the Hedgehog มันจะมีบางด่านบางฉากนะครับที่ตัว Sonic สามารถเอาตัวรอดผ่านภายในฉากในเกมได้ และถ้าหากว่าเรากดปุ่มเดิน ตัวเกมนะครับมันจะดีดให้เจ้า Sonic กระเด็นไปอย่างรวดเร็ว และกระเด็นไม่ว่านะครับกระเด็นทะลุฉากอื่นๆด้วย ซึ่งคุณสามารถกดให้ Sonic มันกระเด็นวาร์ปและสามารถเข้าไปถึงเส้นชัยได้เลย ซึ่งถ้าหากว่าคุณทำจนเซียน คุณก็สามารถเล่นเกมนี้จบได้ในเวลาประมาณ สิบ นาทีเท่านั้น จากปกติที่คุณอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง House of Caravan นี่ถือว่าเป็นบั๊กที่จบเกมได้ไวที่สุดแล้วครับสำหรับเกมอย่าง House of Caravan เกมแนวอินดี้สยองขวัญปริศนาจากทางผู้พัฒนา Rosebud วางจำหน่ายออกมาในปี สองพันสิบห้า ตัวเกมจะดำเนินเรื่องราวในคฤหาสน์หลังหนึ่งในเมืองแคนนอนวูดทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอเมริกาในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ คุณจะได้รับบทเป็นเด็กชายที่ถูกคนแปลกหน้าจับตัวไป ในระหว่างทางกลับจากโรงเรียน โดยคุณจะต้องสำรวจบ้านค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับการลักพาตัวไปของคุณ ขณะที่คุณต้องหาทางออกไปด้วย โดยปกติแล้วถ้าหากว่าเราเล่นเกมนี้ เราจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงในการเล่นเกมจบนะครับ จริงๆเกมนี้มันก็ใช้เวลาเล่นไม่เยอะหรอกนะ แต่รู้หรือไม่ว่าตัวเกมนี้มีบั๊กที่ให้คุณเล่นเกมนี้จบ โดยใช้เวลาเพียงแค่ สิบสอง วินาทีเท่านั้น ถ้าหากทำจนเซียนนะ โดยช่วงต้นเกมนะครับ เพียงแค่คุณทำการหยิบเก้าอี้แถวนั้น และกระโดดบั๊กออกจากห้อง ทำให้ตัวคุณนะครับมันจะทะลุแมปไปยังด้านล่าง เพื่อไปหยิบกุญแจบ้านในกล่อง และคุณนะครับก็กระโดดแบบเดิมอีกครั้ง ให้ตัวเองวาร์ปไปยังหน้าประตูทางหนี และคุณนะครับก็สามารถไขประตูเกมก็จบทันที เอาจริงๆป่ะ ในตอนที่ผมอธิบายอยู่เนี่ย ผมอธิบายนานกว่าในคลิปอีกนะ จริงๆ ไอ้บั๊กพวกนี้เนี่ยครับมันถือว่าเป็นบั๊กเล็กๆน้อยๆที่ผู้พัฒนาอาจจะคาดไม่ถึง หรือทำการเก็บซ่อนเอาไว้ แต่เชื่อว่าร้อยทั้งร้อยนี่มันไม่ใช่ประสบการณ์ที่ผู้พัฒนาอยากให้เราได้ลองเล่นหรอกครับ การทำบั๊กอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ทำได้นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่ได้มีผลกระทบต่อคนอื่น ลองทำสนุกสนุกขำๆก็ได้ แต่ผมก็อยากจะเชียร์ว่า ผมก็อยากให้ทุกท่านลองเล่นเกมนั้นให้จบสักครั้งหนึ่งก่อนก็ยังดี เพื่อคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่ผู้พัฒนาอยากที่จะนำเสนอแก่เรา ก็จบแล้วครับกับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องฝากให้ท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กดให้หน่อยนะครับ มันมีความหมายมากๆเลย ก็โอเคครับผมแล้ววันนี้กับผมบาสก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ